สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะกลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ครูจะพูดถึงระดับของภาษาเห็นไหมภาษาไทยไม่ได้ง่ายแบบที่นักเรียนคิดนะคะเราจะสื่อสารจะเขียนจะพูดเราต้องรู้จักระดับภาษาให้ถูกต้องเหมาะสมกับบุคคลเหมาะสมกับโอกาส เรา เราถึงจะพูดได้ว่าเราเป็นคนที่ใช้ภาษาไทยถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ระดับของภาษาก็คือเป็นการใช้ภาษาให้ถูกต้องสัมพันธ์กับบุคคลโอกาสและกาลเทศะระดับของภาษาที่นิยมแบ่งออกเราก็จะแบ่งออกเป็นสามระดับนะคะครูเคยพูดให้เรียนฟังแล้วหนึ่งก็คือภาษาทางการสองภาษาไม่เป็นทางการสามภาษากึ่งทางการภาษาที่ไม่เป็นทางการหรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาปากนะคะ ภาษาทางการก็คือภาษาที่มีระเบียบแบบแผนมีศัพท์มีเทคนิคหรือมีคำศัพท์ที่เป็นวิชาการปะปนมักใช้เขียนตำราติดต่อราชการต่างๆและเวลาที่ครูให้นักเรียนเขียนเรียงความเขียนเรื่องจากภาพเห็นไหมครูจะบอกว่าให้นักเรียนใช้ภาษาเขียนใช้ภาษาทางการไม่ใช้ภาษาพูดนะคะเวลาเราเขียนงานที่มันเป็นงานทางวิชาการเราจะใช้ภาษาทางการ ต่อไปภาษานะคะภาษากึ่งทางการภาษากึ่งทางการก็จะเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการมากนะ มีศัพท์วิชาการเท่าที่จำเป็นมักใช้ในการเขียนอภิปรายการเขียนข่าวเขียนเรื่องสั้นเขียนกล่าวคำปราศัย การเขียนเหล่านี้จะใช้กึ่งทางการก็ได้นะคะต่อไประดับที่สามระดับสุดท้ายจะเป็นภาษาไม่เป็นทางการหรือภาษาปากนั่นเองก็คือภาษาพูดใช่ไหมคะเราพูดกันเราจะไม่พูดเป็นทางการเราจะใช้ภาษาไม่เป็นทางการหรือภาษาปากก็คือภาษาที่เราใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันมักใช้สนทนาพูดคุยกันแค่นั้นจะไม่นิยมนำไปเขียนนะคะ เอามาดูภาษาพูดที่ครูพูดถึงก็จะเป็นภาษาที่ไม่เป็นระเบียบแบบแผนไม่เคร่งครัดในการใช้ถ้อยคำมุ่งพูดให้เข้าใจได้รวดเร็วเป็นกันเองเช่นนักเรียนพูดกับเพื่อนหรือพูดกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งแบ่งออกเป็นถ้าถ้าพูดถึงภาษาทางการครูจะชอบพูดคำว่าภาษาเขียนภาษาเขียนนี่เป็นภาษาที่เคร่งครัด ต่อการใช้ถ้อยคำต้องใช้ให้ถูกต้องตามหลักภาษาเห็นไหมครูบอกนักเรียนเขียนเรียงความเขียนเรื่องแต่นักเรียนจะต้องใช้ภาษาเขียนแน่นอนเลยคำที่ครูมักยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรคะ คำว่ากิน ถ้าเราพูดการภาษาพูดเราจะบอกว่ากิน แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาเขียน เราจะใช้คำว่าอะไรคะ รับประทานเก่งมากค่ะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้มันมีอีกหลายคำมากที่ครูจะยกตัวอย่างให้ แต่ครูจะไปยกตัวอย่างในใบงานแล้วกับแบบฝึกหัดแล้ว แบบฝึกหัดในหน้าจอนะคะ ครูจะยกตัวอย่างมาเพียงแค่หนึ่งแบบฝึกหัดเห็นไหมคะ เขาบอกว่าจงเปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียน ข้อหนึ่งนักเรียนเขียนไปด้วยนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ข้อหนึ่งคุณครูปล่อยให้นักเรียนไปกินน้ำ เห็นไหมคะนักเรียนคิดว่าคำไหนเป็นคำที่เป็นภาษาพูดกับภาษาเขียน ที่นักเรียนต้องเปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียน อ่าแน่นอนค่ะหนึ่งคำว่าปล่อย สองคำว่าอะไรคะคำว่ากิน นักเรียนไปทำในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนจะเปลี่ยนคำว่าปล่อยกับคำว่ากินเป็นคำอะไร ข้อสองพ่อของสมโชคเป็นหมอสัตว์ คำนี้คำไหนเป็นคำภาษาพูด คำที่ไม่เป็นทางการ อ่าครูใบ้ให้นะคะนิดหน่อย แต่นักเรียนไปตอบเองนะคะ แน่นอนคำว่าหมอสัตว์ หมอสัตว์นี่เป็นภาษาพูดที่เราใช้สื่อสารกันทั่วไป แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนไม่ใช่คำว่าหมอสัตว์นะคะ ข้อสาม หวานใจขึ้นรถเมล์ไปโคราช ในประโยคนี้มีสองคำที่เป็นภาษาพูด หนึ่ง รถเมล์ รถเมล์นะคะ เป็นภาษาพูดถ้าเป็นภาษาเขียนอ่ะเดี๋ยวครูเปลี่ยนให้เลยข้อนี้จะใช้คำว่ารถโดยสารประจำทาง โคราชก็เหมือนกัน โคราชเป็นชื่อจังหวัดหนึ่ง ที่เราพูดกันเราจะพูดว่าโคราช แต่ชื่อภาษาเขียนนักเรียนไปดูนะคะ เป็นจังหวัดอะไร สี่ ผัดกะเพราเป็นเมนูยอดฮิต เอ๊ะคำไหนบ้างที่เป็น ภาษาพูดนะคะ นักเรียนไปเปลี่ยนนะคะ ข้อนี้ ข้อห้า ต้นหอมปวดหัวรู้สึกเจ็บคอและมีเสลด ต้นหอมเป็นชื่อคนนะคะ ปวดหัวอะไร พูดกันอีกหัวใช่ไหม แน่นอนเป็นภาษาพูดหัว แต่ภาษาเขียนจะเป็นคำไหน แบบฝึกหัดห้าข้อนี้ นักเรียนไปเปลี่ยนนะคะ ไปเขียนลงในสมุด แล้วนักเรียนเขียนในแบบฝึกหัดด้วยนะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ครูให้ไปเป็นเรื่องระดับภาษา ภาษาพูดกับภาษาเขียน นักเรียนต้องใช้ให้ถูกต้อง ใช้ให้ถูกหลักนะคะ นักเรียนได้เป็นอะไร เป็นคนที่ใช้ภาษาไทยถูกต้อง เป็นคนไทยเราต้องใช้ภาษาไทยถูกต้องนะคะ นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ